ดูโจทย์ก่อน
หาเลยเหรอครู
อะไรนะ
หาเลยบอก
ฮะ
ครูหาเลย
จะเอาไปก่อนฟังครูก่อนว่าเริ่มทำยังไงก่อนรู้มีหน่วยสองหน่วยหน่วยอะไรที่ต้องการหาคำตอบ
บาท
ฮะ
บาท
เขียนบาทให้ก่อนเลยเราจะหาในบาทอันนี้ก็บาท ต่อไปหน่วยที่ให้มาสองอย่างเหมือนกันคือหน่วย
ตัว
ตัว ตัว ต่อไปแทนตัวเลข
สามตัว
3 ตัวราคา
ราคา1,200 บาท
พันเท่าไหร่
1,200 บาท
ฮะ
200
อ้วนตอบดีกว่า
1,200 บาท
ครูจะไม่ยินไม่ชัดเลยวะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งคือ
5 ตัว
ก็แทนสูตรตรงนี้ไปก็ 1,200 คูณกับ 5 ใช่ไหม หารกับ 3 ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวต่อไป 3 ตัดกับอีก 2 ได้ 4 4 5
4 คนละ2,000
20 ก็0 2 ตัวก็เป็น 2,000
ถูก
นี่เห็นแบบนี้แหละทำแบบนี้พอไม่ต้องไปตั้งโจทย์เอาหน่วยไว้ก่อนใช่ไหม แล้วหน่วยก็ไปใส่ตัวเลขแล้วก็คูณกันได้คำตอบเลย
เขาทำแบบฝึกหัดทำแบบนั้น
แบบนี้ก็ได้ ครูนี่คือให้มันเข้าใจก่อนที่จะหาคำตอบไม่ต้องไปเขียนเพื่อให้มากเพราะสอนแบบเร่งตรงนี้ต้องเร่ง เอาตัวเลข มาบริหารจัดการคือมาบวกลบคูณหารเพื่อหาคำตอบเอาข้อ 2อ่านโจทย์
ว่า15 1,800 บาท 1,800 บาท 58.50 เมตรราคากี่บาท
อ้าวบาทเหมือนเดิมตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้
เป็นเมตร
ตรงนี้ก็เป็นเมตร อันนี้ก็เมตร เริ่มต้นให้มาเท่าไหร่
15 เมตร
15 เมตรราคา
1,800
1,800 บาทใช่ไหม ต่อไป
48.50
ต่อไปตรงนี้เราก็เท่ากับ 1,800 คูณกับ
48
ลบออกไป 48.50 หารกับ 15 ใช่ไหม เอาไม่อะไรตัดก่อนดี
51
เอาไม่ 3 ก่อนไหม
3
3 5 15 3 3 เท่าไหร่
6 3
6 6นี่คือ600นะต่อไปเอาไม่ 5 ตัดได้ไหม ได้ไหม5 1 5 1 5
5 2
ต่อไปเอาคูณกัน เราเขียนเป็น 48.5 ต้องใส่ศูนย์หรอกเราจะทดศูนย์ตัวเดียวคูณกับเท่าไหร่
คูณกับ
120 ใช่ไหม ถ้ากูเอาอันนี้ออกได้ไหม เอาศูนย์ออกแล้วตัวนี้ ได้ไหม ได้ค่าเหมือนเดิมคือ เอาสิ ใช่ไหมเราครูว่าน่าจะใช่นะ ไม่อยากผิดถอยหลัง เอาได้นะไม่ได้ก็คิดไปก่อนเอาดูว่าจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็อะไร0 0 0ต่อไป2 5เป็น เท่าไหร่ ทด1แต่2 16เป็น17เป็น9เป็น5เป็น8เป็น4 0 0 2 8 5ทศนิยมกี่ตำแหน่ง1 ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
ก็ตอบเท่าไหร่
5,820 820
เอาข้อ2ลองตั้งเองหาคำตอบให้ครูดูซิเขียนหน่วยเป็นเอาข้อ3ใช่ไหมเขียนหน่วยไว้ก่อน หน่วยเขาให้มาซ้ำกันอยู่ข้างหน้า
บาท30 ฟอง
โจทย์เขาถามหาอะไรล่ะ
บาท บาท
ถามหาบาทใช่ไหม
5 บาท
เธอก็เอาบาทไว้ก่อน
กับฟอง
ที ไข่ไก่ราคาโลละ46 บาท
30 ฟอง
นั่นหมายถึงอะไร เขาให้ข้อมูลมา2ตัวยัง
ให้
ให้มาแล้วคือโหลใช่ไหมโหลนั่นกี่ฟอง
12
เราก็ไข่12 ฟอง ราคา48ก็4เท่าไหร่46 บาทใช่ไหม ถ้า30 ฟองเท่าไหร่ ก็หามา ตั้งตัวเลขวะก็คุณมองปั๊บก็รู้เลยเอา ตัวเลข ไหนคูณกัน46คูณ30หารด้วย12ใช่ไหม12 3ไม่ได้
แม่สี่
แม่สี่
ไม่ได้
ได้ไหมแม่3ก่อน แล้วเหลือ4 4 1เป็น ร้อยแหละเราตอบเป็นร้อยอ่ะ ถึงไหม ฮะ ร้อยกว่าแล้วพอ12 ฟองมันตั้ง46 บาทใช่ไหม24 ฟองกับ90แล้ว92 บาทแล้วเหลืออีก6 ฟองอีก เดี๋ยวฟองครึ่งหนึ่งก็20เป็น110กว่ามั้ง ได้เท่าไหร่ ได้คำตอบเท่าไหร่ โอ้จะให้หารไม่ได้นะ
ผมได้420
นี่ใช่ไหม
ได้230
เดี๋ยวคิดดูอ่ะ12 ฟองราคา46 บาทใช่ไหมเกือบ50ทีนี้ถ้าเป็น30 ฟอง มันเกิน3โหลอยู่แล้ว
หาร30ได้
ฮะเย้ตั้งผิดหรือเปล่า
ผมได้100
ถ้า100คำตอบใกล้เคียง
ได้100
ตั้งใหม่ดูไหนที่ใครได้เท่าไหร่ไม่300
ผมได้115
ผมได้ 180
โจทย์ เท่าไหร่นะ
180
180อ้าวดูเอาฟองก่อนใช่ไหมฟองกับบาทใช่ไหม
ครับ
12 ฟองราคา
115
46 บาทใช่ไหม ต่อไป30 ฟอง ก็46คูณกับ30หารกับ12ไงฟองไม่3ตัด10ใช่ไหมนี่4เอาแม่2ตัดก็ได้ เอาแม่2ตัด3 5ใส่5ทด1 3 5 2เป็น
10 11 115 เย่ดู
115
เห็นไหมเราต้องดูคำตอบตั้งให้มันด้วยไม่ใช่ กะประมาณคำตอบว่าจะตอบเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ แต่ว่าตัดทอนไม่เป็น
ผมได้115
เฮ้ย มันทำไมได้เท่าไหร่ไม่ได้ แต่คุณทำหลังยังเสร็จแล้วอ่ะ เอาข้อต่อไปข้ออะไร5ใช่ไหม
ข้อสี่ค่ะ
ข้อ4หรือข้อ5ข้อ4อ่านโจทย์พร้อมกันสิ
ล้อรถจักรยานหมุน10 รอบได้ระยะทาง15 เมตร ถ้าขี่จักรยานได้ระยะทาง120 เมตรล้อรถจักรยานจะหมุนกี่รอบ
อ้าวเขาหาถามหารอบใช่ไหมก็เอารอบอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าเป็นเม็ดใช่ไหม เอาเม็ด ข้อมูลที่ให้มาทั้งรอบทั้งเม็ดคืออะไร กี่เมตรได้กี่รอบ ที่โจทย์ฮะ
15 เมตร
15 เมตรได้กี่รอบ
10 รอบ
10 รอบใช่ไหมต่อไปเขาหากี่เมตรให้มากี่เมตร
120 เมตร
ก็120 เมตรจะได้เท่ากับกี่รอบใช่ไหมก็100คูณ120หาร15
10
ไหน
15 เมตร 10 รอบ
โอ้10 รอบทำไมเป็น100ล่ะ
100 โล
เอาแม่5ตัดเลยใช่ไหม5 3 5 2ใช่ไหม3 1 3 4
สี่
ต่อเท่าไหร่
80
เท่าไหร่
80
80รอบ ต้องตัดทอนกันแต่ไว ให้เอามาคูณกันมาหาร แม่2ตัดได้แม่5ตัดได้แม่3ตัดไปเพื่อให้มันน้อยลง เอาข้อต่อไปเราทำเองอ่านโจทย์
เปิดน้ำจากก๊อกเป็นเวลา 5 นาทีจะได้น้ำ 62.5 ลิตร ถ้าเปิดน้ำจากก๊อกที่ใส่ถังที่มีความจุ 200 ลิตร น้ำจะเต็มถังในเวลากี่นาที
เพราะนาทีอยู่ข้างหลังใช่ไหม นาที อันแรกคืออะไรที่ให้มา นี่ อ้าว ลองหาคำตอบสิทีนี้ หาเอง ยังไม่เขียน ลองตั้งแล้วลองตัดทอนดูเดี๋ยวจะตัดทอนให้ดูทีหลัง ว่าคำตอบเหมือนกันกับครูไหม ได้คำตอบยัง ได้240ยัง ได้ยัง ต้องดูครูทำไมทำเองก่อน ให้มันได้คำตอบก่อนที่ว่าตัวเองทำคำตอบถูกไหมครูยังไม่รู้ว่าตอบอะไร เดี๋ยวครูจะจัด หรือนี่คือเป็นทักษะการคำนวณนะต่อไป เราคำนวณเป็นไหมเมื่อให้ข้อมูลมา ตัวไหนมันตัดทอนตัดก่อนเพราะอยู่ในรูปของ หาร หรือว่าเศษส่วน รู้นะ ได้250กัญญารัตน์ ได้ยัง คิดอยู่โหคิดช้าอยู่เนาะไอ้คนเก่งไม่คิดช้าอยู่เลย นี่เราเรียกว่าฝึก คำนวณตัดทอน คูณหาร และหาคำตอบเห็นในรูปนี้มันจะได้คำตอบที่เร็ว ใช้เรียนได้ยัง ยังครับ อิทธิพิษ
ยังครับ
โอ้ยทำไมนานเลยวะ อนุพล ทำไมนานจังเลย
ครูอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก็ทำไปเรื่อย ได้เท่าไหร่ หรือคุณไม่เป็น
ได้250
ยังไม่เสร็จมาดูคู่ดังนั้นยังไม่เสร็จใช้เวลานานเกินไปแทนค่าไปก็5คูณกับ200ใช่ไหม หารด้วย662.5เอาไม่5ตัด ให้มันหายไปก่อน5 1เป็น5 5 2เป็น10เหลือเศษ2 5อะไรได้25 0.5เลยใช่ไหม ต่อไป เอาแม่5ตัด5 1เป็น5ลบ5 2เลย5 2เป็น10ลบกันเหลือ2ก็5อะไรได้ 2.5 นะ อันนี้ก็5อะไร
5 4
4ก็ได้เวลาเท่าไหร่นะ อ้าว40หารด้วย 2.5 ขยับทศนิยม1ตำแหน่งนี้ก็ใส่0ไป ต่อไปก็5 1เป็น
5
โอ้25 1เป็น25ลบกันเหลือ
5
5เหลือ1 25อะไร6ไหม
25 6
6
150
105ตอบ กี่นาที16นาทีให้เธอเดาดูก็ได้ อ้าวดู
65 นาที
เนี่ย6 62 นิดใช้เวลา5นาที ถ้า10นาทีก็ได้เป็นร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ไหม10นาทีได้เป็นร้อยแล้ว
ลูกก็เขียนแบบนี้นะแต่
ตัวนี้
ไม่ได้
อันนี้มันเท่าไหร่
200
เกือบ20เลยใช่ไหม เกือบ200อ่ะ อัน
หนูเขียนแบบครูแต่หนูไม่
ทำไมหารไม่ได้ เดี๋ยวมันติดตรงนี้
หนูปิดไอ้ตรง62.5
ติดตรงทศนิยม ติดตรงทศนิยมถ้าเดินขยับอันนี้ออกก็ใส่ศูนย์ไปตัวหนึ่ง แล้วหารปกติถ้าไม่ถนัดในเรื่องการหารทศนิยมก็ทำทศนิยมให้มันเป็นจำนวนเต็มไปเอา10เอา100ไปคูณทั้งเศษและส่วน
อันนั้นก็เป็น 400
เวลานี้คือเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องทศนิยม เอาข้อต่อไป อ่านโจทย์พร้อมกัน
กระเบื้อง32แผ่นใช้ปูพื้นที่ได้2ตารางเมตร ถ้าห้องประชุมมีพื้นที่ 127.5 ตารางเมตร ต้องใช้กระเบื้องปูพื้นกี่แผ่น เข้าใจ
เราเอาแผ่นอยู่หลังใช่ไหม
ค่ะ
แผ่นอยู่หลัง ตั้งเลยโดยที่ใช้2ตารางเมตร
ดูได้ครู
เดี๋ยว ขึ้นแล้ว ครูจะไปธุระแป๊บเดียว แล้วเธอทำในเล่มเล็กก่อนมีเล่มเล็กมีเอาจะบัญญัติไตรยางค์เดียวนะ
ครูหนูกำลังทำเพราะว่าหนู
เดี๋ยวครูจะมาไปก่อน
ไปไหน ดูไปค่ะ
ครูจะออกไปธุระไปซื้อของ ซื้อไวท์บอร์ด